ไม่มีใครโดนอยู่ปะ มันหายไปแน่โดนหมดแล้วมั้ง
<laughs> ชีวิตแม่ง
ตังกูไม่มีแต่งตัว
มันมันคาตีไม่ได้นะพี่ตั้มคาได้ปะไม่ได้ดิไม่ได้มี story
คาได้คาได้
คาได้ได้ไงไม่ได้มี story
คาได้
มันไม่ได้มี story นะ
มันก็คาได้ก็มันมีไงก็มันถือว่ามันมีกับเราไง
อ๋อมันมีกับเราแล้วเหรอ
ก็มันมีกับเราแล้วตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละคาได้ยี่สิบนาทีก็นั่นน่ะไอเจนายโดนไปแล้วนะดอกมาจากคอนเทนเนอร์โดนก็ขึ้นไปแล้ว
ไอ้งั้นไอ้ไอ้ไอ้แพนงั้นเราเปลี่ยนชุดดีกว่าเราเปลี่ยนชุดเราเปลี่ยนชุดดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไปหาฟังมันปั่นไงเดี๋ยวเปลี่ยนสีผมด้วย
หามันไง หาคนให้ครบแล้วก็กระทืบกับแม่งเลยดีกว่าไอ้สัส
ได้แล้วครับพี่
โอเคครับ
มา
กำลังคิดเรื่องสล็อตอยู่ในเฮ้ย ไม่มีอาวุธ สอง
พี่ครับ
ครับ
แก๊งสล็อตเต็มยังครับ
ยังเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ถามทำเหี้ยอะไรเนี่ย หนีตายกันเต็มเลยวะ
ตั้มเอากัปตันป้าผมกลับมาเล่นไหมพี่อะ พี่ตั้มได้ชวนไหม
หึอะไรนะ
พี่ตั้มได้ชวนกัปตันกลับมาเล่นไหมพี่อะ
กัปตันมันไม่เล่นแล้ว ทีเนี้ย
โอเคพี่
มันไปสร้างแก๊งอยู่ ที่เริ่มละ กำลังดูคนอยู่ ไอ้โป้ยังไม่มีวอลเหรอ
โดน
โดนอะไร เอามันไม่ไหวแล้วคุยกับมันเลยดีกว่า
พี่ผมอุตส่าห์ไปเปลี่ยนชุดเนี่ยพี่
ก็
ไปออกล่า
เดี๋ยวคุยเลยเฮียน่ารำคาญไอ้สัตว์ ปล่อยมันทำอย่างนี้ไม่ไม่ไม่คือไม่คือ พี่ท็อปเรียก SMD ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม ได้ประกาศเรียก SMD ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มีปัญหากันมาเหรอ
มีครับมันไล่กระทืบผมมั่วซั่วแล้วเนี่ย
ไหนเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ มันมาสภาเลยก็ได้นะ
พี่ ไอ้แพทกลับไปใส่ชุดก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้คุยกันก็ได้แล้วเดี๋ยวเล่นกับมันก็ได้ ปัญหาแม่งเยอะไอ้สัตว์ ผมรบกวนพี่ตามพี่อ้วนไม่ก็พี่ต้าให้ผมหน่อยนะครับเพราะมันจะเป็น story อุ้มหรืออะไรละ
story อุ้มเหรอ
คิดว่าหรือเปล่าครับ พอคุยกับมันหลายรอบแล้วครับ
อืม ไม่ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรขึ้นไม่มีเรื่องอะไรอ่ะมันก็ไม่นี่นะ
มันกระทืบผมเล่นเล่นมั่วซั่วเนี่ยครับมีแล้วครับ
อ๋อ
สภาครับ
แต่ไม่ต้องแล้วแม่เขามาพอดี
ใช่ครับ
แก๊งเราโดนห่อเหรอกูผมเห็นห่อพี่ตั้ม
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ได้เหรอ
มาครับ
ไม่รู้แต่ผมเห็นแก๊งเราโดนห่อไม่ไม่ใช่เห็นห่อ
เออ
ออกลงมา
เห็นพ่อขับสวนไปลงสภา
เออ
อ่าครับสภาพ
ตั้มใส่เกาะให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่มีเกาะครับตอนนี้เกาะมันผมลืมลงทะเบียนแล้วมันหายไป
ใครใครโดนห่อ
ไปไปใส่ชั้นสองก็ได้ไหม
น่าจะเพื่อนเรานะพี่พี่ตั้มผมว่า
เดี๋ยวเราใส่ชุดให้สภาหน่อยเดี๋ยวเรา
เอามาแค่ใส่ชุด
เลือนชิบหายแก๊งแม่งมา
สาม
อะไรนะครับ
กินข้าวซ้ำเลยครับ
ครับ จะเห็นเขาห่อเราเหรอหรืออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้พี่
ผมเห็นห่อเมื่อกี้เห็นห่อสวน
ห่อ กับมันใช่ปะกับหมายถึง
ไม่รู้ว่าเห็น
กับ SMD ถูกปะ
อะไรนะพี่ไม่ไม่
SMD ถูกปะหมายถึงว่า SMD อ่ะเป็นคนถือถือห่อ
ไม่รู้ไม่เห็นแต่
แล้วมึงไปเอาเห็นห่อจากใครอ่ะ
เห็นห่อเมื่อกี้มันห่อลงไปไงมันเป็นขับรถ
ก็แล้วมึงเห็นใครถือห่อล่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้รถใครไม่รู้
ผมนึกว่าเพื่อนเราโดนห่อ
อ่าครับคุณว่าไงครับ
อันนี้อันนี้ที่มาไล่กระทืบแก๊งมีเพราะอะไรครับ
อืมก็เหมือน เหมือนตอนเล่าให้ฟังครับว่า อ่ะคุยขอข้าวอะไรสักอย่างกับคนในแก๊งตั้มแล้วคราวนี้น้องบอกว่าเออไม่ว่างหรืออะไรแล้วก็บอกว่าจะไปหาตั้มเรเบลล่างถูกไหมครับแล้วคนในเอ็มดีก็ตามไปเรเบลล่างก็ไม่เจอตั้มแล้วก็ยืนคุยกับน้องตั้มจนอยู่ดีน้องตั้มก็บอกว่าเดี๋ยววิ่งขึ้นไปหาพี่ตั้มข้างบนชั้นสามนะครับแต่คือในเรเบลตั้มก็ไม่อยู่ก็เอาง่ายคือน้องในแก๊งตั้มโกหกครับ
อ่าครับ
ก็เลยมีมีแทงกัน แล้วก็โกหกเรื่องคงเรื่องข้าวอะไรก็ไม่รู้ แต่ประเด็นหลักก็คือโกหกว่าไปหาตั้มแต่ตั้มก็ไม่อยู่เรเบล แต่ผมมาเห็นตั้มมาแล้วแหละมาปุ๊บแล้วก็ขับรถออกไปต่อเลย
อันนี้ไม่มีแดกแล้วครับเห็นมาขอไม่หยุดเลย
ครับผมไม่มีครับ
โอเคครับ แล้วเราจะยังไงว่าเลยครับ จะตีหรืออะไรเอาเลยครับ
พี่ตั้มแต่พี่
ครับผม
ใส่ชุดให้สภา
อยากตีครับ
อยากตีก็ได้ครับได้
ครับผมสภาคุยเลยครับ
ได้ครับ อ่ะอันนี้จะเล่นเป็นยังไงดี
ให้อุ้มครับ
เรียบร้อยครับ
เล่นกี่ใบครับ
สูงสุดได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับ
มันขึ้นอยู่กับตกลงกันอะ
ก็
ก็ก็สภาก็ลองพิจารณาจากเรื่องครับ ขอขอแดกแล้วก็พวกผมไม่ให้
ครับ
ครับ
ก็จากเรื่องเดี๋ยวสักครู่ เอาจริงไอ้ story อ่ะอ่าถ้ามันมีปัญหากันอ่ะครั้งที่สองอ่ะอันเนี้ยสภาว่ามันต้องตัดเป็นอุ้มนะ แต่ว่าเรื่องอ่ะมันต้องดูด้วยว่ามันถึงขั้น รุนแรงถึงจะต้องตัดเป็นอุ้มหรือเปล่า
ก็จากเรื่องผมคิดว่ามันไม่ไม่น่า make sense นะครับ หาเรื่องซีซัว
ถ้าจากถ้าจากเรื่องอ่ะผมดูแล้วมันยังไม่ถึงขั้นอุ้มได้ไงแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะคุยตกลงกันเล่นอ่ะ ผมอยากให้คุยจำนวนใบดีกว่า ว่าจะจะคุยกันกี่ใบ
สิบใบครับสิบใบ
อืมอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นแก๊งขั้นต่ำยี่สิบใบครับผม
ครับผม
ถ้าเป็นแก๊งนะขั้นต่ำยี่สิบใบอันนี้ลองคุยกันก่อน
ก็ก็ขั้นต่ำได้เลยครับ
ครับ
อ่าทาง SMD ว่ายังไงครับ
ก็ถ้าเกิดขั้นต่ำยี่สิบผมเอาสามสิบสี่สิบก็ได้ครับ
เอ้ยเงินเงินไม่เล่นไงพี่เรื่องมันเล่นไม่ได้นะ
ผมผมก็ไม่ไม่เล่นนะครับ ดูจากเรื่องอะครับ มัน make sense ตรงไหน มาขอข้าวแล้วก็อะไรพวกนี้ครับ
ถ้าเกิดสภาบอกว่าขั้นต่ำอ่าแล้วฝั่ง
อันอันเนี้ยผม
โอเคก็ยี่สิบไปก็ได้ครับ
ไอไออันเนี้ยคือเหมือนมันเป็นการตกลงกันเล่นอุ้มมากซะมากกว่า เพราะว่าผมรู้จักเรื่องแล้วมันยังตัดให้เล่นอุ้มไม่ได้
งั้นเราไม่เล่น
มันต้องเป็นเรื่องที่
งั้นผมไม่เล่นอุ้มครับงั้นอะเพราะว่าเรื่องมันก็ดูเล็กน้อยไปจริง
มากกว่านี้
ๆ ด้วยครับ
ก็เล่นไปตรงก็ได้ครับ
ได้ครับ
ครับ
ก็พรุ่งนี้ตามเวลาสภานัดเลย
เราพี่ผมไปกินข้าว
ได้ครับ
ครับ
ก็ไปเกมครับ
ก็ห้าไฟครับ
ได้ครับ เกมครับ
เกมเดียวเกมเดียวพี่
เอาสัก M หนึ่งครับ
ตัดตรงกลางให้หน่อยครับสภา
สามก็ได้ครับ ง่ายดีพี่ท็อป
อ่าโอเค ได้ไหมห้าไฟสาม M โอเคครับ
ได้ครับได้
แล้วคนที่โดนอะไรกระทืบหรืออะไรสภาช่วยได้ไหมครับตรงนี้
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากประกาศนะคุยรี่จบแล้วครับ มันต้องแยกย้ายกันแล้ว
อันนี้ก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับ น่าจะจบแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็เดี๋ยวรบกวนฝั่ง SMD เดี๋ยวอ่า ให้หมอเข้าพื้นที่หน่อยนะ ได้มีการกดเรียกเคสเรียกอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวให้หมอเขาเข้าไปชุบ หรือว่าถ้าเกิดอ่าทะเลาะวิวาทอยู่ตอนนี้ให้หยุดเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นโทษปรับแล้วนะ หลังจากประกาศเริ่มรีไปครับ โอเคก็คือตามเวลาสภาสองทุ่มครึ่งถูกต้องไหมครับห้าไฟสาม M
ครับ
ถูกต้องไหมครับ SMD
อะไรนะครับ
ตามเวลาสภาคือพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งห้าไฟสาม M ปืนฝั่งละสามกระบอกนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนครับ
ครับเก้าศูนย์เก้าแปดห้าครับ
เก้าศูนย์เก้าแปดห้าขอ double head ครับ
ในมันเฮดหกศูนย์เก้าเก้าครับ
โอเคก็ไม่บัฟไม่แซะหรือตีกันก่อนเริ่ม story นะครับ สามารถใช้หลักฐานโอเลได้จนจบเลยนะครับระหว่างนี้ขอให้ต่างคนต่างอยู่นะ แยกย้ายได้เลยครับเดี๋ยวสภาประกาศเริ่ม story ให้วันพรุ่งนี้
พี่ตาม
ว่า
ใครเล่นปืนนะพี่มีพี่เจคน
บอส
พี่เจเล่น
ไมเนอร์
ไม่ขึ้นบอลน้อง
แล้วก็
พี่ของไม่มีของไม่พอ
แล้วก็มี
ขึ้นได้แค่เลสชิปอะ
คนใหม่
ไม่มึงขาดอะไร
ขาดเจดกับ
พรุ่งนี้นะ
ซิลเวอร์สโตน
พี่ตั้ม
ผมดีแล้วผมดีแล้ว
โอเค นี่เจ
หลังบ้านพี่เจ
หลังบ้านนะ
พี่เจหลังบ้าน
จริงๆไม่ต้องไปเล่นปืนหลังบ้านเพราะปืนมีแล้วคนนี้ใครวะนี่หัวน้ำตาลใครอะ
โป้อะพี่โป้
โป้
โป้โป้มีวอยังอะ
ยังครับพี่ขึ้นได้แค่เลสชิปขาดของครับพี่
เดี๋ยวไปไปเบลล่างก็ได้เดี๋ยวเอาให้
ได้ได้
เดี๋ยวโป้รอเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวแวนรอแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวรอพี่วงพี่วันมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรมาเอาปืน
โอเคครับได้ครับได้
ไป ตีพรุ่งนี้นะ
หนีแล้วไปดีกว่าออกจากสภาเถอะ
มันแทงไม่ได้แล้วอยู่เลย
ไม่นี่แล้วมันไม่เอาแล้วถ้ามันแทงมันก็ส่งแจ้งนั่นแหละ ไปแจ็คแจ็คปะ
แป๊ดอยู่ไหนแป๊ดไปหาเล่นอะไรเล่นเลยไปหาเล่น
อยู่นี่เพื่อน
แจ็คมาแจ็คมาอันนี้ใครวะแป๊ดเหรอขึ้นมา
แป๊ดมาคุยกับผู้หญิงอะพี่
เป็นเศรษฐีเลย
ไปเร็วนะงั้นอะ
เพื่อน เจพี่มาเคลียร์น้องพี่หน่อย
ไปดันบอล
ใครวะ อะไร
เออเนี่ย
ใครนะ
เพอร์รี่
ทำไม
เขาไม่รู้นะว่าเป็นดับเบิลเฮดเป็นดับเบิลเฮดติดอะไรเงี้ย
รู้มันรู้มันรู้ มึงดูที่รถเขาอ้าโอ้มึงดูรถกูไอสัตว์
มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นนะผมบอกให้ถ้าเป็นดับเบิลเฮดมันเอาเอาเอาแล้วนะผมบอกให้มันไม่เห็น
ไม่เป็นไรถือว่ามันเด็กดี เจ เจแจ็ค
แต่วันนี้คุ้มแต่วันนี้คุ้ม วันนี้คุ้มแล้ว
เจมันไม่อยู่บนรถนี่หว่า
พี่เจอยู่ไหนพี่เจ
มันมีอยู่นะ
อุ้ยเอ้ยผมเมื่อกี้ผมเห็นใครใครถือ เอ็น เอ็ก โดนใบแดงทุกคนนะเมื่อกี้เห็น เอ็น เอ็ก นะเมื่อกี้
อย่าอย่าถือ
ผมเห็น เอ็น เอ็ก นะเมื่อกี้ขับสวนขึ้นไป
ไม่ขาดขาดสามคนวะ ขาดสามคนต้องเอาแต่ตัวไม่มีครูดาวมา ก็เดี๋ยว หาเอาแล้วกันเด้อ
เอาข้างทาง
อ่าเดี๋ยวสามคนไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมันเล้าไม่หยุดไอ้เหี้ย
ก็ผมไปทำน้องเขาโดนใบแดงเนาะ
ไม่รู้อะไม่รู้เลยหรอก